ในส่วนที่เราได้แบบนี้มาแล้วนะคะ เราจะไปทำอะไรกับมันต่อดีนะคะ Data แบบนี้นะคะ อย่างกลุ่ม A ตัวนี้นะคะ ถ้าพี่จ๊ะเป็นผู้บริหารหรือเป็นผู้จัดการส่วนงานตรงนี้นะคะ ก็จะมีการทำแผนงานให้ยอดขายตัวนี้เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเป็น Product สินค้าที่เป็นพระเอกของกิจการเลยนะคะ จะไม่ยอมให้เพลี่ยงพล้ำให้ยอดขายตัวนี้หายไปหรือลดลงแน่นอนนะคะ การทำกำไรตรงนี้ก็ดีมากๆ เพราะงั้นเขาคือพระเอกของเราค่ะ เราจะต้องทำแผนต่อยอดเขาให้เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ อาจจะต้องมีการพัฒนาสูตรนะคะ เพิ่มกลุ่มลูกค้านะคะ เพิ่มความหลากหลายให้กับแชมพูและทรีทเมนต์ที่เป็นกลุ่มออร์แกนิกให้มากขึ้นนะคะ ให้ลูกค้ามีทางเลือกมากขึ้นนะคะ ต่อมานะคะ กลุ่มที่เป็นตัว B เนี่ยนะคะ ยอดขายไม่ขี้เหร่นะคะ แต่เปอร์เซ็นต์ความสามารถในการทำกำไรขั้นต้นต่ำสุดนะคะกับกว่า product อื่นๆเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าให้พี่จ๊ะตัดสินใจบริหารตัวนี้ อาจจะยังไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องการเพิ่มยอดขายนะคะ อาจจะไปโฟกัสเรื่องการลดต้นทุนให้กับสินค้าตัวนี้ก่อนนะคะ เพื่อต้องการให้เปอร์เซ็นต์การทำกำไรตัวนี้สูงขึ้นกว่านี้นะคะ อาจจะขยับขึ้นมาอยู่ที่สัก สี่สิบห้า หรือ สี่สิบแปด เท่ากับลำดับ ที่สองของกิจการนะคะ เพราะว่าถ้าเราเพิ่มยอดขายตรงนี้เลยนะคะ แต่เปอร์เซ็นต์กำไรขั้นต้นตัวนี้ก็ยังน้อยอยู่อะเม็ดเงินจากการที่เหลือเป็นกำไรที่เป็นเม็ดเงินมันก็จะยังน้อย เหมือนเหนื่อยทำเยอะแต่ได้น้อยนะคะ เพราะงั้นถ้าพี่จ๊ะจะบริหารตัวนี้ก็อยากจะไปดูโฟกัสเรื่องว่าลดต้นทุนเพิ่มกำไรตรงนี้เป็นไปได้ไหมนะคะ ก็ Data แบบนี้เอามาบริหารงานต่างกันเห็นไหมคะ ถ้าเรามีทักษะวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อการบริหารที่ดี เราจะทำงานกับ Data ได้ดีนะคะ ส่งผลให้ธุรกิจเราดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ มาดูกลุ่ม C ค่ะ กลุ่ม C เปอร์เซ็นต์กำไรเยอะนะคะ แสดงว่ามีการทำต้นทุนที่ดีนะคะ แล้วแต่ยอดขายต่ำสุด เป็นตัวลิปสติก เป็นตัวที่ต่ำสุดในกิจการเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นตัวนี้วิธีการของเราคืออะไรคะ ก็คือ ดูวิเคราะห์ว่าตลาดจะไปได้อีกไหมนะคะ สามารถเพิ่มยอดขายลิปสติกได้อีกไหม หรือว่าตลาดมันตันแล้วแค่นี้จริงๆนะคะ เนาะ เพราะว่าต้นทุนทำได้ดีแล้วกำไรดีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมาโฟกัสเรื่องว่ามันตลาดมันไปได้อีกไหมนะคะ ตัวมาตัวสุดท้ายเลยค่ะ ตัว D-Dog นะคะ คือครีมผิวขาวนะคะ ตัวนี้เนี่ย ไม่ขาดทุนนะคะ แต่ยอดขายไม่ดี เปอร์เซ็นต์การทำกำไรก็ไม่ดีนะคะ ตัวนี้หนักหน่อย คือต้องเข้าไปดูทั้งเรื่องต้นทุนนะ ดูทั้งเรื่องตลาด ถูกไหมคะ ก็อาจจะทำการบ้านหนักหน่อยตัวนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดนะคะ ตัวนี้นานวันไปนะคะ ถึงขั้นติดลบนะคะ ต้นทุนสูงขึ้นนะ ยอดขายก็ไม่สามารถขยายได้แล้วเนี่ย ครีมผิวขาวเนี่ย เพราะว่าอาจจะเกิดจากการคู่แข่งเยอะนะคะ แล้วสินค้าของเราอาจจะสู้คู่แข่งไม่ได้เนี่ย แล้วกำไรขั้นต้นถึงขั้นติดลบหรือศูนย์นะคะ เราอาจจะต้องพิจารณายกเลิกสายการผลิตตัวนี้ หรือการขายตัวนี้ออกไปจากธุรกิจเรานะคะ จาก Data ที่เราได้เนาะ A A เราจะทำอะไรกับเขานะ A นะคะ เราบอกว่าต้นทุนนะคะ กำไรดีนะคะ กำไรสูงเนาะ ต้นทุนต่ำแล้วอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราจะทำกับเขาจากนี้เนาะ ก็คือการเพิ่มนะคะ ยอดขายนั่นเอง เพิ่มยอดขายเนาะ กรณีที่เป็นกลุ่ม B ใช่ไหมคะ กลุ่ม B เราบอกว่าทำไมเอ่ย กลุ่ม B ก็คือยอดขายไม่ขี้เหร่นะ แต่ทำไมคะ อ่ากำไรน้อยนะคะ อ่าใช้กำไรต่ำละกัน กำไรต่ำนะคะ แสดงว่าต้นทุนสูงเนาะ ต้นทุนยังสูงอยู่นะคะ ตัวครีมหน้าเด้งเนาะ เพราะฉะนั้นวิธีการบริหารตัวนี้ที่เราจะเข้าไปจัดการก็คือไปดูเรื่องการลดต้นทุนก่อนเนาะ การลดต้นทุนก่อนที่จะไปดูการเพิ่มยอดขายนะคะ อ่า เพื่อให้กำไรมันเยอะขึ้นแล้วเราค่อยไปเพิ่มยอดขายนะคะ แล้วตัวต่อมาตัว C ใช่ไหมคะ ตัว C สินค้าที่เราจัดให้อยู่ใน C เนี่ยนะคะ ยังไงเอ่ย สินค้าที่เป็นตัว C ทำไมคะ กำไรดีนะคะ กำไรค่อนข้างสูงนะ กำไรสูงอยู่แล้วนะคะ แต่ทำไมคะ ยอดขายต่ำเนาะ อ่า พอยอดขายต่ำตัวนี้ ถ้าเราบริหารเราก็คือไปเพิ่มยอดขายนั่นเองนะคะ เพิ่มยอดขายนะ อ่า ไปดูว่าตลาดยังเพิ่มได้อีกไหม ส่วนตัว D Dog นี่เนาะ ตัว D Dog เนี่ย กำไรต่ำ อ่า ยอดขายต่ำนะคะ อ่า อันนี้เจอสามเด้งเลยต้นทุนสูง แล้วก็ ยอดขายต่ำถูกไหมคะ เจอสาม เจอแบบว่าสามเด้งเลยเนาะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ที่บอกว่าเหนื่อยหน่อยนะคะ คือเราจะต้องลดต้นทุน ดูเรื่องการลดต้นทุนก่อน แล้วแถมยังต้อง ดูเรื่องการเพิ่มยอดขายเนาะ ว่าตลาดยังทำได้ต่อไปอีกหรือเปล่านะคะ อ่ะ ทีนี้ ในเมื่อในฐานะเราเป็นผู้บริหารเนี่ย หรือเป็นผู้จัดการนะคะ ในสายงานเนี้ย เราก็สามารถใช้ Data นะคะ ทักษะการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อการบริหารมาทำเป็นกรุ๊ป grouping ของการเดินงานได้และ ถ้าเรานะคะไม่หมั่นใช้ทักษะวิเคราะห์เจาะลึกดู Data นะคะ ใช้แต่ความรู้สึก โอ้โห เดือนนี้มีกำไรเหลือเท่านี้เว้ย มีเงินเหลือเท่านี้อ่ะ คงจะดีละนะอะไรอย่างเงี้ย โดยไม่เอา Data รายละเอียดมาวิเคราะห์เรื่อยๆนะคะ ควรจะหมั่นทำทุกๆเดือนด้วยซ้ำไปนะคะ ให้พี่จาแนะนำเนี่ย ดูแผนว่ามันตรงไปกับแผนที่เราตั้งเป้าตั้งแต่ต้นปีหรือเปล่า เป้าที่เราตั้งไว้อะไร loss ไปจากเป้าอะไรทำได้ดีกว่าเป้าเนาะ เนี่ยเราก็สามารถนะคะบริหารงานได้ง่ายขึ้น คือทำให้มันเป็นกรุ๊ปกรุ๊ปนะคะ แล้วก็จะได้แก้ปัญหา ต่อไปเนี่ยเป็นหมวดหมวดได้ดีนะคะ มีประสิทธิภาพนะคะ ไม่สเปะสปะไปนะคะ โอเคค่ะ เอาไว้มาชวนคุยชวนแชร์ไอเดียเรื่องการใช้ การวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อการบริหารนะคะ มันเป็นหนึ่งในทักษะที่จำเป็นของผู้บริหารจริงๆค่ะ